จอง หนึ่งพัน ลด หนึ่งหมื่น จอง สองพัน ลด สองหมื่น สวัสดีค่ะ เจอกับหงอีกแล้วนะคะ กับเต็นท์รถมือสอง เต็นท์นอบออโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะหงก็นำรถเก๋งค่ะ ประหยัดน้ำมันมาแนะนำพี่ๆทุกคนค่ะ นั่นก็คือ MAZDA สอง นะคะ เป็นตัว ห้า ประตูค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปชมรถพร้อมๆกันหงมีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอค่ะสำหรับลูกค้าที่จองออนไลน์หรือมาจากออนไลน์ทุกช่องทางของเรา ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนหรือค่าประกันค่ะ ที่สำคัญยังได้รับส่วนลดมากกว่าหน้าร้านอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ ไปชมรถพร้อมๆกันเลยค่ะ มาคันแรกของเรากันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น MAZDA สอง สีแดงค่ะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ คันนี้จะมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หนึ่งชิ้น และที่สำคัญใส่ล้อแม็กมาพร้อม ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดก็คือ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะที่อยากจะนำเสนอวันนี้เป็น MAZDA สอง ค่ะ สีดำตัวนี้ก็มาพร้อมสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หนึ่งชิ้น และก็ล้อแม็กพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ ปีค่ะจะเป็นปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ จะแดงหรือดำลูกค้าเลือกเองได้ค่ะ ชอบคันไหนเลือกคันนั้นมาได้ที่เต็นท์นอบออโต้ค่ะ ทั้ง สาม สาขาของเรานะคะ สาขาหนึ่งค่ะ ฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ติดวัดเนินพิชัย สาขาสอง ฝั่งขาไปพัทลุงติดกับปั๊มปตทท่าช้าง สาขาสาม สาขาน้องใหม่ของเรานะคะ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ พิกัดตรงแยกสวนผักนั่นเองนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเราก็เด็ดไม่แพ้รถกันเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือแถมค่าจัดค่าโอน ค่าประกันสำหรับลูกค้าทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ อยากได้รถดีมีคุณภาพมาที่นอบออโต้คาร์ของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ